โพสต์ของคุณทำไมโพสต์ไปแล้วไม่ค่อยมีคนดู ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ไม่ค่อยมีคนแชร์ ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจ เพราะอะไรถ้าคุณอยากรู้คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับอย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลายคนมาปรึกษาโค้ชครับมักจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาโพสต์ไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจโพสต์ของเราไม่ค่อยมีเม้นต์ไม่ค่อยมีไลค์ไม่ค่อยมีแชร์จะมีก็แต่คนที่เขากดเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคนรู้จักเราก็แค่แบบนั้นครับวันนี้ครับโค้ชจะมาบอกสาเหตุครับว่าการที่โพสต์คุณนั้นเนี่ยมันไม่เป็นที่น่าสนใจไม่ต้องตาต้องใจคนนั้นเนี่ยมันมีอยู่2เหตุผลครับเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือเหตุผลที่ตัวคอนเทนต์มันไม่น่าสนใจมากพอถ้าจะเปรียบเทียบกับโลกออฟไลน์ครับก็เปรียบเสมือนคนแจกใบปลิวตามห้างครับเวลาจะขึ้นบันไดเลื่อนจะมีเด็กคอยแจกใบปลิวที่หน้าบันไดเลื่อนถ้าใบปลิวมันไม่น่าสนใจคุณก็ดูแว็บหนึ่งคุณก็หาที่ทิ้งหรือถ้าเกิดบางคนไม่เกรงใจหน่อยก็ทิ้งต่อหน้าคนแจกก็มีนะครับผมเช่นเดียวกันครับในโลกออนไลน์ครับใบปลิวใบนั้นก็คือโพสต์ของเรานั่นเองแหละครับถ้าโพสต์เรามันไม่น่าสนใจครับมันมีแต่คอนเทนต์การขายอย่างเงี้ยนะครับเขาปัดมาถึงเขาเห็นมันไม่น่าสนใจไม่น่าดึงดูดเขาก็ปัดทิ้งครับมันก็เปรียบเสมือนใบปลิวที่มันเป็น A4 เน่าๆใบหนึ่งแต่ตัวหนังสือไม่มีรูปภาพอะไรทั้งสิ้นเห็นแล้วแป๊บเดียวเราก็ไม่สนใจแล้วครับหรือบางคนไม่แม้กระทั่งจะหยิบมันมาอ่านหัวข้อเลยด้วยซ้ำครับเหมือนกันยังไงอย่างนั้นเลยครับถ้าโพสต์คุณนะครับเป็นโพสต์ที่ไม่มีคุณภาพคอนเทนต์ไม่ดีรูปไม่ดึงดูดแคปชั่นไม่โดนเนื้อหาไม่น่าสนใจเขาก็ไม่กดเม้นต์ไม่ไลค์ไม่แชร์เป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะมันดูแล้วมันไม่น่าเข้าไปดูเลยที่โค้ชเปรียบเทียบกับโลกออฟไลน์ให้คุณเห็นเนี่ยเพื่อให้คุณเข้าใจหรือตระหนักในการให้ความสำคัญของการทำเนื้อหาในใบปลิวมากขึ้นครับหลายคนครับไม่เคยให้น้ำหนักตรงนี้เลยครับจะเอาแต่โพสต์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วก็เขียนขายลงไปรูปก็ห่วยห่วยแคปชั่นก็ห่วยห่วยนะครับหัวข้ออะไรก็ไม่มีครับเขียนแต่คุณสมบัติเขียนแต่ราคาแล้วก็เอาไปแจกใบปลิวแบบนี้แหละครับมันก็ไม่มีคนสนใจมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับคอนเทนต์ที่ดึงดูดสายตาคนได้มันต้องเป็นคอนเทนต์ที่ยั่วอารมณ์ความรู้สึกคนได้ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณแจกใบปลิวครับสมมุติว่าเป็นใบปลิวร้านอาหารก็แล้วกันนะครับใบปลิวร้านอาหารรูปอาหารน่ากินมากเห็นแล้วโอ้โหอยากกินมากเลยพอเห็นแล้วสีสันสดใสสะดุดตามันยั่วอารมณ์คนที่กำลังหิวเนี่ยพอคุณรับแจกใบปลิวถามกับไอ้น้องคนแจกใบปลิวน้องๆร้านเนี่ยอยู่ชั้นไหนเดี๋ยวพี่จะไปกินแบบนั้นยังไงอย่างนั้นเลยครับอันนี้คือใบปลิวที่เรียกร้องความสนใจคนได้แต่ถ้าโพสต์คุณนะครับไม่มีคอนเทนต์ที่เรียกร้องความสนใจคนได้ยั่วอารมณ์ความรู้สึกคนไม่ได้แบบนี้นะครับเขาก็แค่ปัดทิ้งในโลกออนไลน์เท่านั้นเองครับผมเหตุผลประการที่2ครับคือ คุณแจกใบปลิวผิดที่ผิดเวลา ผิดกลุ่มเป้าหมาย ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายกับลูกค้า อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดคุณขายเสื้อผ้าแฟชั่น คุณทำใบปลิวเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น แล้วคุณดันไปแจกในโซนพระเครื่อง ไปแจกในโซนเฟอร์นิเจอร์ ไปแจกในโซนขายอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบนี้แหละครับ มันก็เหมือนคุณแจกใบปลิวไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้า ต่อให้คุณออกแบบใบปลิวสวยงามแค่ไหนครับ เขาก็มองแป๊บๆแล้วเขาก็โยนทิ้งไป เพราะฉะนั้นนะครับผมโค้ชอยากจะให้คุณกลับมาโฟกัสที่ 2 จุดนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1 คอนเทนต์คุณต้องดึงดูดสายตาคนได้ครับ และอันที่ 2 คุณต้องแจกคอนเทนต์คุณให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการ แต่หลายคนครับโฟกัสแต่อย่างหลังครับ โฟกัสแต่ว่าจะหากลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับสินค้าของเราเห็นโพสต์แล้วทักเข้ามาซื้อเลยแบบนี้แหละครับโค้ชจะบอกเลยนะครับว่าคุณโฟกัสแต่อย่างหลัง แต่คอนเทนต์คุณยังห่วย ต่อให้คุณยิง ad ตรงกลุ่มเป้าหมายยังไง แจกใบปลิวไปยังคนที่ต้องการใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว ถ้าคอนเทนต์คุณห่วยใบปลิวคุณห่วย เขาอยากใส่เสื้อเขาเห็นใบปลิวห่วยๆเขาก็ไม่ซื้อของกับคุณแน่นอนครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเอาไว้เลยนะครับเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับ ที่ช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ IG TikTok Line แอดตามนี้เลยนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์